กราบสวีดัสสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวย ชาแนล แนวทางเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดัง อัปเดตทุกทุกวันนะครับ มาพบพ่อเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพ งวดวันที่ 16 พฤศจิกายน64 นะครับแอดสอเมืองชัยนะครับแอดสอเมืองชัยนะครับ งวดนี้ให้มานะครับ 76 ชุดรองนะครับ 78 72 71 74 76 78 72 71 74 นะครับ ตัวกันนะครับ 26 28 53 59 92 26 28 53 59 92 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับแอดสอเมืองชัยนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ หลายสำนักหลายอาจารย์นะครับ ที่ให้ข้อมูลดีๆเรามานะครับ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ 16 พฤศจิกายน64 นี้นะครับ ยังอยู่กับแอดสอเมืองชัยนะครับ งวดวันที่ 16 พฤศจิกายน64 นะครับ สูตร 4 ตัวมาตัวนะครับ สูตร 4 ตัวมาตัวนะครับ เด่นนะครับ เด่นให้หลัก 1 หลัก 2 หลัก 5 หลัก 7 แต้มนะครับ หลัก 8 หลัก 9 หลัก 0 หลัก 3 หลัก 5 2 ตัวจับคู่ให้มานะครับ 17 18 19 12 14 26 27 28 21 23 53 54 55 58 50 71 72 73 76 78 นะครับ เน้นนะครับ เน้น 28 72 73 76 78 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ หลายสำนักหลายอาจารย์นะครับ ที่ให้ข้อมูลดีๆเรามานะครับ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ผิดถูกไม่ว่ากันนะครับ เป็นแค่เพียงแนวทางนะครับ งวดวันที่ 16 พฤศจิกายน64 นะครับ เชฟต้นเชียงใหม่นะครับ เชฟต้นเชียงใหม่นะครับ งวดนี้ให้มานะครับ ให้หลัก 4 นะครับ เด่น 4 วิ่ง 4 ลูด 4 นะครับ สายวิ่งสายลูดนะครับ หวยออกวันอังคารนะครับ ให้หลัก 0 หลัก 5 หลัก 4 หลัก 7 เด่น 4 วิ่ง 4 ลูด 4 นะครับ 3 ตัวให้มานะครับ 4 ชุดนะครับ 458 468 461 154 458 468 461 154 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ เชฟต้นเชียงใหม่นะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ หลายสำนักหลายอาจารย์นะครับ ที่ให้ข้อมูลดีๆเรามานะครับ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ผิดถูกไม่ว่ากันนะครับ เป็นแค่เพียงแนวทางนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ท่านผู้ชมโชคดีมีโชคนะครับ ร่ำรวยร่ำรวยนะครับ ถูกหวยทุกทุกท่าน เฮงๆมันๆทุกทุกคนนะครับ กราบสวัสดีครับ